สวัสดีครับ อยู่กับรายการ เรื่องหี ไม่ใช่ ด้วยรายการนะครับ เรื่องผีผีนะครับ ที่เสียงพูดดังไม่ได้เพราะว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย โอเคนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องสยองให้ทุกคนฟังกัน เรื่องแรกครับผม เกิดขึ้นที่จังหวัด เพชรบุรีนะครับ จะนกเนี่ย คืออย่างนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักตี 3กว่าๆช่วงนั้นนี่ผมกลับมาจากทำธุระครับ แล้วผมนั่งกระบะกลับบ้าน ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไป คงนั่งข้างหน้า แต่กูเสือกเรียนนั่งหลังครับ ด้วยที่ว่า กลับมาจากนั้นก็ต้องส่งหลายคน ผมเป็นคนสุดท้ายที่ต้องโดนส่งครับ แล้วทางกลับจากบ้านคนล่าสุดนั้น เขาบอกเลยว่า มืดเหี้ยๆแล้วทีนี้นะครับ ผมกำลังนอนอยู่ตรงหลังกระบะ อยู่ดีๆก็มีเสียงกรึก กรึก เหมือนมีอะไรสักอย่างครับ ผมก็ลุกขึ้นมาดูว่ามีอะไรหรือเปล่า ทีนี้ผมก็ลงไปนอนอีกทีหนึ่ง ดัง กรึบ กรึบ ผมก็เอะใจนิดนึง และคิดในใจอีกทีว่ามันคงไม่ดังกว่านี้แล้วสักพักก็ดังกรึบครับ ใช่ ประตูหลังกระบะมันเปิดเองโชคดีไม่ตกลงไปตายห่า เรื่องที่สองครับ เรื่องที่สองเกิดขึ้นที่ ช่องสแกครับ เกิดขึ้นที่แก่งกระจานครับ หิวข้าว เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่แถว สวนน้ำ นะครับ ที่หนึ่ง ก็กำลังเล่นกันไปเล่นกันมาครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ไปกับหลายคนอยู่ ด้วยที่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นน้ำลึกครับเพราะว่าว่ายน้ำไม่แข็งเลย แต่อันนี้แข็งนะ แต่ทีนี้ ผมกำลังเล่นน้ำดีๆครับ อยู่ดีๆก็เหมือนมีอะไร ค่อยๆจับมาครับ ค่อยๆจับมาที่ขา แล้วค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ด้วยการตกใจครับ ผมเลยเอาอีกขาหนึ่งถีบเข้าไป ทีนี้ก็มองไปข้างล่าง ก็หายไปไหนวะ ผมก็สังเกตครับ มันมีอะไรแดงๆครับ แดงๆอยู่ และทีนี้ผมก็ลองใส่แว่นแล้วดำลงไป สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมถีบหน้าเมียตัวเองครับ ใช่ เมียผมจะแอบจับหำผมครับ
โหยหา ความรักความเมตตา
เรื่องที่สามครับ ทนฟังหน่อยนะ เรื่องที่สามเกิดขึ้นที่ อยุธยา ช่วงนั้นนะครับ ผมกำลัง เลิกจากภารกิจหนึ่งอยู่นะครับ ก็โดยที่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้นอนโรงแรม ผมนอนที่วัดครับ ซึ่งวัดนี้ก็ดีมากๆครับ เป็นวัดที่ ไม่เหมือนวัดครับ เหมือนโรงแรมเลยนะครับ ที่ไปนอนเนี่ยมีแอร์เต็มไปหมด
ไปเถอะไปเล่นในบ้านไม่มาอวดอะ เดี๋ยวลอกเสื้อผ้าเขา
ทีนี้ ด้วยที่ว่าตอนนั้นเป็นตอนดึก เฮ้ย ตอนนั้น ผมก็หิวข้าวมากครับ และตัดสินใจ นั่งรถไปเซเว่น ซึ่งระยะทางมันไกลชิบหายเลยครับ ด้วยที่ว่าผม กลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรกิน เลยซื้อไปตุนครับ ค่าตัวกูก็หายไปครึ่งนึง ทีนี้ด้วยที่ว่า ตอนขากลับผมสั่งของกับรุ่นพี่ด้วยครับ ก็ต้องมาแยกของอันนี้ ตอนไปถึงวัดกำลังกินอยู่ดีๆครับ กินไปกินมา ผมก็เพิ่งนึกออกว่าเฮ้ย เรามีอย่างอื่นด้วยนี่หว่าขนมด้วย แล้วเอาเสื้อผ้ามาด้วยดีกว่า ก็เดินไปที่รถครับ ใช้กุญแจรถเปิดกดสวิตช์ครับ กดไม่ติด กดประมาณสัก 3-4 รอบนะครับ ไม่ติด ทีนี้ก็งงว่าทำไมไม่ติดวะ กดไปกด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  เริ่มมีเสียง <coughs> ผมก็แบบคิดว่าคงเป็นเสียง อะไรคือสักอย่าง <coughs> มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ทีนี้มาจากข้างหลังครับ <coughs> ทีนี้ผมตกใจหันไปต่อยโบ๊ะ ต่อยหน้าสัปเหร่อครับ ครับ สัปเหร่อเขาแค่จะมาเปลี่ยนถ่าน รีโมทให้เราเสือกไปต่อยเขา ครับ สุดท้ายก็เปลี่ยน ขอบคุณรับชมครับ